สวัสดีค่ะทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะ คลิปที่ห่างหายกันไปนานก็คือคลิปแก้ปัญหางานด้วยไพ่ยิปซีนะคะ กลับมาแล้วนะคะ เอ่อ ต้องบอกว่าเหตุที่ห่างหายไปเนี่ยไม่มีอะไรเลยสารภาพด้วยความน่าอายมากว่า เอ่อ หมกไพ่ไว้แล้วทีนี้เนี่ยไม่รู้ว่าไพ่เซตนี้ไปอยู่ไหน วันนี้ก็เลยทำการรื้อตู้นะคะ ก็ปรากฏว่าเขาอยู่ล่างสุดเลย โดนหมกไว้อยู่ล่างสุดนะคะ ในที่สุดพี่กระติ๊บก็เอากลับมาแล้ว แล้วก็ จะขึ้นไพ่การงาน ในในเรื่องของเอ่อ ในเรื่องเกี่ยวกับเอ่อวิธีแก้ปัญหางานด้วยไพ่ยิปซีเนี่ย ก็จะขึ้นทุกวันจันทร์นะคะ ต้องบอกว่าเอ่อก็จะต้องขึ้นทุกวันจันทร์ไปจนกว่าจะหมด ซึ่ง คลิปนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เอกสารที่ใช้ประกอบในการบรรยายก็จะเป็นชุดอีกาทารอตนะคะ ซึ่งก็วันที่อัดในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นสิ้นเดือนละ เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เราก็มาดูวิธีการแก้ไขปัญหางานด้วยไพ่ยิปซีกับไพ่ใบนี้กันนะคะ การได้ไพ่เจ็ดไม้เนี่ย ต้องบอกเลยว่า ถ้าเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการงานเนี่ย คำแนะนำง่ายๆเวลาได้ไพ่เซตนี้นะคะ ก็คือว่าคุณอย่าถอดใจ เป็นเพราะว่าไพ่ใบนี้ยังไงซะก็สำเร็จ คือต้องบอกเลยว่าไพ่เจ็ดไม้เนี่ยเป็นไพ่ที่สำเร็จแง่ๆ สำเร็จแง่ๆ ต้องพูดอย่างนี้เลยนะคะ สำเร็จแน่ๆ สำเร็จแง่ๆ ในเรื่องเกี่ยวกับการงาน ขออย่างเดียวอย่าเลิกทำ อย่าเลิกไปก่อน ทีนี้ในบางคนบอกว่าทำประมาณแค่ไหนล่ะ คือในในไพ่เจ็ดไม้เนี่ยน้องจะเห็นว่ามันมีเลขเจ็ดอยู่ตรงหัวใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ย โดยเฉลี่ย โดยเฉลี่ยนะคะ ก็ตีซะว่าประมาณเจ็ดเดือน นั่นมันหมายถึงว่าต้องทำรวดเดียวนะ ทำทำหยุดหยุดไม่ได้ ถ้าทำทำหยุดหยุด ถ้าน้องหยุดทำ อย่างเช่นน้องทำมาแล้วหกเดือน มีความรู้สึกว่าเออเหนื่อยจังเลย เราเบรกพักนิดนึงก็แล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยมาต่อเดือนที่เจ็ด ไม่ได้ค่ะ คือมันจะกลายเป็นนับหนึ่งใหม่ ดังนั้นเวลาได้ไพ่เจ็ดไม้ มันหมายถึงว่าทำรวดเดียวไปเลย อย่าหยุด ถ้าหยุดเนี่ยนะ กลายเป็นว่าเราต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่อีก เจ็ดเดือน ซึ่งถ้าเราเปิดไพ่หลังจากตรงที่ว่าเราทำมาแล้วสักสี่เดือนหรือห้าเดือน แล้วเราหยุด แล้วเราคิดว่าโอเคหยุดไปสักเดือนหนึ่ง เดี๋ยวเรามาต่อก็นับใหม่ว่าอ่ะสมมุติทำมาแล้วห้าเดือน สมมุติทำมาแล้วห้าเดือน พอจะขึ้นเดือนที่หกหยุด เสร็จแล้วก็คิดว่าแบบอืมพอเดือนที่หกหยุด แล้วเราก็คิดว่าเดี๋ยวพอเรามาทำในเดือนที่เจ็ดแล้วเราก็คิดว่าเออเรามาบวกกับเดือนที่เราทำมาตลอดห้าเดือนไม่ใช่นะคะ มันจะกลายเป็นว่านับหนึ่งใหม่ทันที แล้วกลายเป็นว่าในเดือนที่เราหยุด อย่างเช่นเราทำมาแล้วห้าเดือนเราหยุดปุ๊บเนี่ย มัน พอจะเริ่มต้นใหม่ปุ๊บเนี่ยต้องกลับมาดูด้วยว่ามัน work ไหมมันต่อติดไหมดังนั้นโดยส่วนใหญ่เนี่ย เวลาได้ไพ่เจ็ดไม้ จะแนะนำว่าเหนื่อยยังไงก็แล้วแต่อย่าหยุด อย่างเช่นวิ่งมาราธอนวิ่งมาตลอดเลย ถ้าหยุดวิ่งจบเลย มันจะไปไม่ถึงเส้นชัย ดังนั้นเนี่ยถ้ารู้สึกว่าวิ่งไม่ไหวให้เดิน แต่อย่าหยุด ถ้าหยุดเนี่ยมันจะกลายเป็นว่านับหนึ่งใหม่แล้วเสียเวลานะคะ แล้วเราต้องมาเช็คว่า timing ระยะเวลาที่เราทำมาแล้วเนี่ย แล้วเราหยุดไปเนี่ย มันยังจะต่อติดไหม หรือมันจะต้องไปเริ่มหนึ่งใหม่เลย มันกลายเป็นแบบเขาเรียกว่ามันจะเสียเวลาได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าทำรวดเดียวเลยอย่าหยุดนะคะ ถ้าไม่หยุดเนี่ยทีเนี้ยแหละเราก็จะเห็นแล้วล่ะว่าความสำเร็จมันมานะคะ คือไพ่ใบนี้ข้อดีเลยนะคะ ก็คือว่าสำเร็จแน่นอน จริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะเรื่องการงานนะ เรื่องความรักก็เหมือนกัน ถือว่าทำสำเร็จนะคะ แต่ประเด็นก็คือห้ามหยุด ห้ามหยุด ยังไงก็ต้องห้ามหยุด ถ้าไม่หยุดก็ถือว่าสำเร็จแน่นอนนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าไพ่ใบเนี้ย ไพ่เจ็ดไม้ถ้าเกิดหัวกลับ ถามบอกว่าจะสำเร็จไหม ก็ถ้าไม่ถอดใจไปซะก่อนนะ คือต้องบอกเลยว่าโอกาสในเรื่องเกี่ยวกับการทำสำเร็จเมื่อเวลาได้ไพ่เจ็ดไม้หัวกลับน่ะมันมีน้อย เป็นเพราะว่าเจ้าชะตาน่ะถอดใจไปก่อนแล้วสักครึ่งหนึ่งนะคะ ดังนั้นการลงมือทำอะไรเนี่ยมันจะสำเร็จได้ค่อนข้างยาก เรียกง่ายๆว่าอาจจะต้องแบบใช้เพลงสมัยเก่าๆ สมัยพี่กระติ๊บยังเป็นสาวอยู่นะ เพลงของหินเหล็กไฟอ่ะที่เขาบอกใจสู้หรือเปล่าเนี่ย คือต้อง ต้องใจสู้อย่างเดียวจริงๆนะคะ แต่ว่าไพ่เวลาเจ็ดไม้มันหัวกลับเนี่ยมันถอดใจแล้วไง ถอดใจแล้วก็จะไม่สำเร็จนะคะ ถอดใจลงไปแล้วหน้าไพ่หรือว่าโอกาสความสำเร็จอยู่แค่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะคะ แต่ถ้าเกิดในคนใจสู้เราถือว่ามันก็จะฮึดเพิ่มขึ้นมาได้ แล้วก็มาดูไพ่ต่อว่า โอเค ถึงแม้เราจะได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฉันฮึดใจสู้ล่ะ ฉันฮึดใจสู้ ทีนี้เรามาดูกันว่าฮึดใจสู้แล้วเนี่ยมันไปได้ถึงไหน แต่ถ้าเกิดหัวตั้งเนี่ยไม่ต้องถามเลยนะคะ มันสำเร็จแน่นอนอยู่แล้ว ถ้าได้ไพ่หัวตั้งเนี่ยสำเร็จแน่นอนอยู่แล้ว เงื่อนไขมีอยู่ประการเดียวว่าลุยไปให้ถึงเจ็ดเดือนนะคะ ลุยไปให้ถึงเจ็ดเดือน คุณจะเห็นความสำเร็จ เห็นความหอมหวานของมันว่าเราเหนื่อยยากลำบากมาตอนเนี้ยเราจะเห็นแล้วว่ามันเริ่มรันตัวนะคะ มันจะเป็นการเริ่มรันตัวน้องบอกว่าปังปุริเย่เลยไหมคะ เป็นการเริ่มรันตัวว่ามันเหมือนกับมันถูกแช่แข็งมานาน มันก็สตาร์ทอัพแล้วว่ามันเริ่มรันตัวนะ แต่การที่ว่าจะติดไปในระดับไหนเนี่ย เราก็ยังต้องรันตัวต่อไปนะคะ เพียงแต่ว่าในท่ามกลางการตลาดในเรื่องการงานที่มันโหดร้ายเนี่ย เราทำเจ็ดเดือนแล้วเรารันติด มันก็ถือว่าคนเริ่มรู้จัก ในสินค้าของเรา เริ่มรู้จักชื่อเสียงของเรา จากนี้ไปเนี่ยมันเป็นความสม่ำเสมอของน้องละ ลุยเจ็ดเดือนไม่หยุด และอาศัยความสม่ำเสมอ และความมีมารยาทในเรื่องของการงานนะคะ มันก็จะทำให้น้องสามารถสำเร็จได้ เอาละค่ะ ก็ครบแล้วนะคะ สำหรับความหมายไพ่เจ็ดไม้ ถ้าเกิดน้องๆคนไหนนะคะ ชอบการเรียนไพ่ออนไลน์ อยากรู้เรื่องความหมายไพ่ ก็มาติดตามกันได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตาม kratibnoi trendytarot ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ